สวัสดีค่ะพบกับออนในช่วง Online Channel นะคะ วันนี้นะคะ ก็มีอะไรมากเห็นมาหน้าสดขนาดนี้นะคะ แล้วก็ มีรอยสิวค่อนข้าง เยอะเลยนะ วันนี้จะมาแต่งหน้านะคะ กับเครื่องสำคือรองพื้นดีกว่า เรียกว่ารองพื้นนะคะ ที่ออนไป
เป็นรองพื้นของจุเลเนีย
ดูรีวิวลาเฮิร์บนะคะ ตัวนี้เห็นเขาบอกว่ามันปกปิดนะคะ แล้วก็คือรอยสิวอ่อนค่อนข้างเยอะด้วยแล้วออนก็จะมาลองดูว่ามันจะปกปิดยังไง ออนซื้อมาในราคาเท่าไหร่วะ49 หรือ 39นี่แหละจำไม่ได้แล้ว ออนจะมาลอง ให้ดูสีก่อน เอา น้องเขาก็เป็นสี undertone เหลืองนะคะ ลองเทียบกับหน้าออนก็โอเคไม่ลอยแน่ๆโอเคเดี๋ยวออนจะให้ดูมันก็คงจะกลืนกับผิวออนเลยเนาะ โอเคออนเป็น undertone เหลืองนะคะ
ออนจะลงแบบว่าอันนี้ใช้นิ้วแล้วกันอีกข้างนึงก็จะใช้ฟองน้ำค่ะ ให้ดูความปกปิดว่ามันปกปิดไหม ขอใช้กระจกหน่อยนะมองไม่เห็นเนื้อนางก็จะเป็นแบบว่า เนื้อน้องเฮ้ยได้นะ แต่แบบไปแล้วแบบว่าไม่เห็นรอยแล้ว หน้าก็จะมีความแบบ เงาขึ้นนะแบบนึง อันนี้ให้ดูแค่ครึ่งนึง เสียงรถก็มาเรื่อยๆเนาะ แบบนั้นค่ะ โฟกัสที่เสียงรถถ้ามันไม่ค่อยได้ยินนะออนจะแบบค่อยเป็นทีหลัง น้องก็มีความแบบปกปิดอยู่เด้อทุกคนดูค่ะนี่
คือแต่งกับความที่ โบ๊ะแล้วนะคะโอเค น้องก็จะแบบซึมค่อนข้างแบบ เป็นเนื้อที่มันเกลี่ยง่ายอะทุกคนแล้วเขาเน้นเขาเขียนว่าปกปิดเกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็ไม่ตกร่อง โอเคแล้วไปเราก็มาใช้ฟองน้ำนะคะเป็นฟองน้ำของโจวิน่าก็คือสภาพเยินมาก มันนะ
ถ้าฟองน้ำมันก็จะเกลี่ยง่ายนิดนึง ข้างนี้จะดูหนากว่าหน่อยเพราะว่า เราไม่ได้ใช้แบบใช้มือแทบไงทุกคน ถ้าเราใช้รองพื้นมันก็จะรวดเร็วมากๆเราเห็นปะเห็นปะทุกคนดูนะ นี่ข้างที่ ใช้ ขอทาคอแป๊บนึงก็จะว่าเอา โอเค เดี๋ยว ขอลองอีกรอบเพื่อให้กินพี่เฮ้ยมันปกปิดได้อยู่นะเลิศ แบบว่ามือบอลจับแกะไง ไม่แกะแล้วนะคะเขาไปยุบแล้วแค่ลบรอย นิดนึงอ่ะ ไม่รู้ทุกคนอยากให้ออนรีวิวอันนั้นบ้างลิปจิ๋วอะก่อนอยากจะซื้อมาให้แบบครบทุกสีแล้วมารีวิวเลยอะไรเงี้ย นี่นะคะก็คือได้แบบ เฮ้ยได้เนียนนะ เลิศเลยเนี่ย คือวันนี้ไม่ใช้แป้งพวกแป้งพับแล้วกัน
แล้วน้องก็มีแท่นวางน่ารักมากนะคะแล้วก็วาง โจวีน่าค่ะสภาพเย็นมาก โอเคน้องก็เลิศอยู่นะ โอเคไหม โอเคค่ะแล้วออนจะมาทดสอบอีกอย่างหนึ่งนะว่ามันจะติดแมสไหม ด้วยการเอาน้องแมสมานะ คือแบบ ทุกคนเห็นปะไม่เหลืองเลยเนี่ยคือติดน้อยมากถ้าเทียบกับ รองพื้นทั่วไปนะคะแบบ ที่ออนใช้อยู่มันก็จะติดแมสเยอะมากอันนี้ก็คือ น้อยมาก ทุกคนเห็นปะแค่เนี้ย แค่เป็นข้าวอันนี้คือออนกดแรง ก็แบบติดน้อยมากอะ ถ้าเทียบกับรองพื้นปกติทุกคนเห็นนะคะกล้องโฟกัสนะ ก็แบบโอเค ต่อไปค่ะลงตา ออนเซตแป้งก่อนดีกว่าแบบว่าให้แป้งมัน อยู่ล็อกนะคะแบบ ใช้บีบีแป้งทับธรรมดาอันนี้ ออนได้มา ใหม่ ขอเป็นอันใหญ่ดีกว่าไหมหรือว่าไงอะไรกันนะ
น้องก็มีความอันเล็กไหม น้องอันเล็กอะไม่ไหวไม่ได้ ใช้ของออนแล้วกัน อันนี้คือแบบว่า ให้เมคอัพมัน เมคอัพมันทนนะคะ ให้แบบล็อกเครื่องสำอางไว้อะไรประมาณนี้
โอเคเสร็จ โอเคค่ะเสร็จแล้วนะต่อไป ทาตาละกัน
พาเลตตาของออนก็ โจเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร ODBO นะคะ เบอร์01ขอใช้อันนี้ได้ไหมกระจกออนแล้วกันนี่ไง ใช้วันนี้เป็นโทนแบบ ไม่รับตาเข้าไหมก็ได้นะ ตอนนั้นแบบมองแล้วว่า เป็นโทนน้ำตาลนะคะ อันนี้แบบโทนที่จริงจะใช้ลิปอันนี้แต่ไม่เป็นไรโทนน้ำตาล แล้วก็ห่างมันให้สีอ่อนๆทาไป สีออกไหม อ่านไหมอ่อนๆนะตอนนี้ไง ถ้าไม่อยากไม่อ่อนก็เอาเป็นตัวเล็กของอันก็ได้ใช้ดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว ทำไมนะทุกคนลองทำแบบ คลิปนานสรุปวันเนี้ย สีน้ำตาลนี่ไงว่าน้ำตาล เป็นสีน้ำตาลธรรมดาก็ได้ ต้องเข้มมากหรอก โอเคค่ะประมาณนี้ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งอันนี้คือตานะแต่ว่าสีน้ำตาลแล้วกัน
ลิป โปรดก็มีอยู่3แท่งนะคะ เป็น กับ เนี่ยประมาณ3แท่งเนี่ยเอาอะไรดีอะ <laughs> โทนไหนดี เอาวันนี้ก่อนปัดแก้มก่อนแล้วกัน ปัดแก้มเป็นสีขอเป็นสีพรีท
เราขออนุญาตไม่ดัดนะคะวันนี้ขอลุกเบาๆ เคาะนะคะ แบบสีก็จะแบบอ่อนๆ เราใช้อันนี้อีกอันนึง ราคา300เลยนะอันนี้แพงจังวะ325 บาทสีสวยอันนี้เรามาแท็บ สีน้องก็จะเป็นเคยรีวิวไปแล้วตอน ไอ สีน้องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พอสามารถแบบส้มๆได้ไหมเห็นไหม อ่ะเห็นปะ เห็นไหม เนี่ย ก็เป็นแต่มันสีมันสวยอยู่นะแป๊บนึงนะ อ่ะได้แล้วเหลือปากนะคะ เหลือปาก
โอเคแป๊บนึงนะคะ อ่ะ ขออันนั้นก่อน คิ้วก่อน คิ้วใช้เป็นที่จริงมันมี2ตัวนะคะที่ได้มา แต่ใช้เป็นอันนี้ก็ได้ดินสอธรรมดาเพราะว่าเผื่อทุกคนต้องมีอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
ขอเป็นกระจกของหนูนะ เพราะงั้นเราจะเขียนไม่ตรงแน่นอน เนี่ยค่ะเราก็เขียนแค่ หนึ่งแหวงอะ ยังไม่ได้ปัดเว้ย
คิ้วมันตกนะทุกคน อันนี้ก็คือเขียนแล้วนะคะ ไม่เขียนก็ดีกว่า เดี๋ยวให้ทาปากไงใจเย็นก่อนสิ ทาปากก็เป็นอันนี้ก็ได้
เลิฟเอ้ยอะไรวะ lip lover ปะ ให้มันเป็น
ที่ออนใช้เป็นเบอร์ 16นะคะ ประมาณนี้นะคะลุคที่ได้วันนี้ ก็ตามเอาจริงอะเบาๆนะเบาๆลุคที่ได้คือวันนี้เดี๋ยวออนขอแบบไปทำผม ให้มันเสร็จก่อนนะคะลุคก็ที่จริงอะประมาณนี้ก็ได้นะ ลิปก็แบบ สวยมากทุกคน เดี๋ยวออนไปทำผมก่อนนะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือที่ออนทำผมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คือเซตผมอะไรอย่างนี้เรียบร้อย ก็ finish look ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ กับรองพื้นตัวนี้นะคะ ของจุฬาเฮิร์บนะคะ ใช้ดีมาก เป็นแบบถ้าเป็นรอยสิวมันก็ปกปิดได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติเราอยากได้การปกปิดที่แบบ เนียนอะเราก็ใช้ไปแบบ2 step หรือแบบใช้มือในการ tap นะคะ อันนี้ก็คือราคาหลักสิบนะคะ แต่คุณภาพคือเกินราคามาก ที่สำคัญนะคะ กันแดดกันน้ำแล้วก็กันเหงื่อด้วยนะคะ ได้ finish look ประมาณนี้ โอเคค่ะ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ออนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย